สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แรนดอมแบบมีหัวข้อมีชื่อนะคะ คือหัวข้อที่มีชื่อว่าเขาคนนั้นต้องการเราไหม แบบไหนอะไรยังไงเหมือนเป็นการดูความรู้สึกความต้องการของเขาแบบเจาะลึกแบบเคลียร์นะคะ เราจะมาดูพลังงานของเขาก่อน เพราะว่าเราถามถึงเขานะคะ เราถามถึงคนคนหนึ่งที่มีความรู้สึกที่มีความต้องการอะไรจากเรา นะคะ ถามถึงเขาก่อนนะ โอเคนะ วันนี้นะคะต้องขอบคุณนะคะที่รับฟังอยู่ด้วยกันมาโดยตลอดเลย ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าใหม่หรือว่าผู้ติดตามเก่าใหม่ด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับมากๆเลยนะคะ เป็น community ที่ดีให้แก่กัน มีพลังงานที่ดีให้แก่กัน คอมเมนต์ที่ดีให้แก่กันนะคะ แล้วก็เรื่องของการดูส่วนตัวนะคะ ถ้าหากมีรายละเอียดอะไรอ่านให้เต็มที่ก่อน ไม่ต้องรีบนะคะ ไม่ต้องรีบ ปกติจะดูหรือว่าเปิดไพ่ช่วงกลางคืนเท่านั้น และเป็นบางวันเท่านั้น เดี๋ยวจะให้วันเวลาด้วย อยู่ที่ช่วงว่าช่วงไหนที่เราจะดูให้ด้วยนะคะ อ่ะ ไม่ให้เสียเวลาเลยดีกว่า ขอ เปิดไพ่พลังงานตัวตนของเขานะคะ อ่ะหนึ่งดาบ หนึ่งดาบ 10ไม้ 6ไม้ คิงเหรียญ High Priestess เด็กดาบ ชัดว่าเป็นชาวธาตุไฟ ธาตุดิน ธาตุลมได้หมดนะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูราศีลัคนานะคะ ธาตุดินพฤษภกันมังกร นะคะ หรือว่าธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุม อันนี้คือหลักๆเลย ไม่มีความเป็นน้ำ เป็นคนขี้หงุดหงิด เป็นคนที่แบบว่าบางเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายผีเข้าผีออกได้นะคะ นิสัยเด็กนิสัยผู้ใหญ่อยู่ในตัวเดียวอยู่ในคนคนเดียวนะคะ แล้วก็ อารมณ์ไบโพล่า แต่ไม่ใช่ไบโพล่านะ เราเปรียบเทียบให้เห็นได้ชัดเฉยๆนะคะ ไม่ได้บูลลี่หรือว่าใครนะคะ แต่เห็นได้ชัดขึ้นขึ้นลงลงอะอะไรประมาณนั้นนะคะ นิสัยเด็กบ้าง นิสัยผู้ใหญ่บ้าง พลังงานตัวตนของเขาตอนนี้นะคะ เขาเหมือนทำบางสิ่งบางอย่างในชีวิตเขา หรือว่าประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน หรือเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เงินเดือนดีขึ้นนะคะ กว่าจะได้มาถึงจุดนี้ก็คือยากพอสมควร เราก็น่าจะใช้เวลาในการดิ้นรน ลำบากตากตำในเรื่องนี้นานพอสมควรนะคะ คุณและเขาอาจจะอยู่กันไกล หรือว่ามีการติดต่อสื่อสารผ่านโลกออนไลน์โซเชียลนะคะ ยังมีการพูดคุยสื่อสารกัน ถ้าหากไม่ได้ติดต่อกันจริงๆ อาจจะยังคุยในใจนะคะ แล้วคุยทิปหรือว่ายังรู้สึกว่ายังมีคนนี้อยู่เคียงข้างอยู่เขาเองก็เช่นกัน นะคะ ที่คิดแบบเขาคิดแบบนี้นะ ถ้าตามหน้าไพ่นะคะ แต่ว่าเขาต้องไปไฟกับบางสิ่งบางอย่างอยู่เหมือนลงแรงลงทุนกับสิ่งนั้นนะคะ คนคนนี้นะคะ อาจจะทำธุรกิจก็ได้หรือว่าอะไรก็ได้ที่เขากำลังบักบั่นหรือว่ามีตำแหน่งที่สูงใหญ่ก็ได้เช่นกันนะคะ ชีวิตเขาค่อนข้างที่ ไม่ได้โรยกลีบกุหลาบ แต่ว่า ก็มีอะไรมากพอสมควรนะคะ อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีกระตังหรือว่ามีฐานะมากกว่าเรา หรือเป็นคนที่ มั่งคั่งได้เช่นกันนะคะ มั่งคั่งแล้วมีงานมั่นคงได้ อันนี้ก็ได้เช่นกัน ถ้าไม่ใช่งานมั่นคงก็คือมีเงินมีทองอ่ะ มั่งคั่งมากๆนะคะ ด้วยการที่เขาแบบว่าเป็นคนฉลาดนะคะ บางคนฉลาดแกมโกง แต่บางคนฉลาดกลยุทธ์ต่างๆ พลิกแพลงสถานการณ์ต่างๆ เก่งนั่นเองนะคะ เอาง่ายๆ มีจิตวิทยาในตัวเองสูงด้วยนะคะ ค่อนข้างฉลาดหลายๆเรื่อง เป็นคนมีความสามารถ multitasking ได้ ทำอะไรหลายๆอย่างได้ ถ้าหากสมมติว่าเขาเป็นเด็กสไตล์เนิร์ด เขาก็สามารถที่จะเล่นกีฬา สามารถที่จะแบบว่าทำอะไรที่มันไม่ใช่คนเนิร์ดเขาทำนะคะ เขาเป็นอะไรที่มากกว่านั้นนะคะ มัน ถ้าหากสมมติว่าเขาดูสไตล์เป็นคนแบบแซ่บๆ แต่ว่าชอบเข้าวัดทำบุญ หรือว่าทำอะไรที่แบบขัดกับลุคเขา หรือว่าความสามารถก็ขัดกับลุคอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกัน นี่คือการยกตัวอย่างนะคะ แต่ภาพรวมชีวิตเขาค่อนข้างโอเคนะ แค่คุณไม่รู้จักเขา ไม่ได้รู้จักชีวิตเขาทั้งหมด และเขาไม่จำเป็นต้องอยาก เปิดเผย เขาไม่ใช่คนเปิดเผยชีวิตเขาทั้งหมดนะคะ เขาเป็นคนพูดน้อย ต่อยหนัก ต่อยเจ็บ เฉือน ปักจัดได้ ปักร้ายได้นะคะ อันนี้ก็ได้เช่นกัน ด้วยความที่เขาเป็นคนสุดโต่งได้ หรือว่าเป็นคนตรงตรงเพ่งเลยนะคะ ประมาณนั้น แต่ถ้าไม่พูดคือเงียบ คือนิ่ง คือแบบ คุณเดาใจเขาไม่ได้นะคะ เขาอาจจะเชื่อในเรื่องของ ศาสตร์พวกนี้ได้ด้วยเช่นกันนะ ถ้าไม่ใช่ศาสตร์ไพ่ Tarot นะคะ ก็เป็นแบบ สายมูเตลูก็ยังเชื่อ หรือว่าคือเชื่อในเรื่องของพวกนี้ ความเชื่อนะคะ พวกแบบราศีลัคนานะคะ ดวงเชื่อดวงอะไรประมาณนี้ได้เช่นกัน อ่ะ เรามาเข้าคำถามเลยว่าเขาต้องการเราไหม เอาชัดเจนเลยนะ เขาต้องการเราไหม สี่ไม้ ต้องการไหมคะ ไพ่ครอบครัวขึ้นมาเลย สี่เหรียญ หกเหรียญ อุ้ย เขามีความอบอุ่นแป๊บนึงนะ Hangman แต่ what's wrong นะคะ เกิดอะไรขึ้น Page of Cups Nine of Cups เดี๋ยวเราจะเปิดเพิ่มอยู่นะ เขาต้องการเราไหม Make sure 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 ค่ะ ถ้าตามหน้าไพ่คือ100 ล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ แต่ถ้าชีวิตจริงอีกเรื่องหนึ่งนะ เราไม่ได้อยากที่จะ ขายฝันหรือว่าบอกว่าเขาต้องการคุณมากอะไรเงี้ยอย่างนี้ ไม่ใช่ แต่ถ้าตามหน้าไพ่ใช่ค่ะ ไปบวกสถานการณ์ตัวเองนะ ว่าเขาเคยพูดอะไรกับเรานะคะ เคยบอกอะไรไว้แล้วเขาทำได้บ้างกี่อย่าง อันนี้ต้องชั่งน้ำหนักเอาเองแล้วนะ อ่ะเขาต้องการคุณไหม ใช่ค่ะ ต้องการมากอยากเป็นครอบครัว ต้องการมาสร้างครอบครัว แล้วรู้สึกว่าอยาก คือมีความเอ็นดูเรานะคะ เอ็นดูเรา อยากดูแล อยาก take care เขาสามารถดูแลคุณได้ด้วย ถ้าเขาเป็นผู้ชายเขาก็หาเงินสามารถแบบว่ามีแม่บ้านได้เลย สามารถแบบให้คุณไปเป็นแม่บ้านได้เลย ถ้าเขาเป็นผู้หญิงนะคะ คือเขาก็สามารถที่จะแบบว่าช่วยทำมาหากิน เขาจะไม่ให้ผู้ชายคนของเขาพ่อของลูกนะคะ แบบต้องมาลำบากคนเดียวนะ เราสร้างไปด้วยกันแล้วเขายินดีมาก เขาจะหนุนนำนะคะ จองแนวแบบนี้นะ เขาอยากดูแล อยาก take care อยากใส่ใจ อยากทำหลายอย่างมากๆเลย อยากแบบ อบอุ่น อยาก cuddle อยากแบบกอด อยากหอม อยาก มันเยอะค่ะ ประมาณนั้นแหละ คิดเอา แต่ว่าทำอะไรไม่ได้ คาราคาซัง อยู่ไกลอย่างที่พูดไปนะคะ มันก็เลยแบบว่า ยังทำอะไรได้ไม่เต็มที่เนาะ ถ้าอยู่ไกลเดี๋ยวเราจะมาเปิดเพิ่มอยู่ว่าเขาอยากมาหาไหม แต่ที่แน่คืออยากอยู่ ไม่ใช่ไม่อยาก เพราะมีไพ่ของยานพาหนะก็คือม้า ไอ้ความอยากนะคะ ต้องการเราและอยากมาหามีหมูด้วย <laughs> อยากบินมาเลยนะคะ อยากมาหาได้แต่ส่งข้อความในตอนนี้ เดี๋ยวเราจะมาเปิดเพิ่มว่าเขาอยากจะใช้ชีวิตแบบว่า เดทกันไหม มาหากันเลยไหมนะคะ เราขอเปิดเพิ่มนะ ถ้ามันเปิดได้แบบไม่ กับ 50-50 กับแบบเลยนิดนึงหรือว่า 100% แล้วกันเนาะเขาอยากมาหาเราไหมมาดูกันนะคะ อยากเดินทางอยากมาแบบพบปะจริงๆอะเราไหม ขอเปิดทีละอันเนาะ ลุ้นลุ้นลุ้น เด็กดาบ นะหนึ่งไม้แล้วก็7ดาบ <laughs> อยากมาไหม ก็อยากพุ่งอยู่ อยากพุ่งมาอยู่นะคะ อยากพุ่งมาอยู่แต่ว่าไม่สามารถให้วันเวลา ไม่สามารถเคลียร์อะไรได้เลย เขาอาจจะพูดวกไปวกมา หรือว่า ก็ว่าจะมานะ สุดท้ายก็ล้มอะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่อยาก อยากคิดแล้วคิดอีก พยายามที่จะไตร่ตรอง พยายามที่จะรอบคอบ พยายามที่จะรัดกุมให้มาก ถ้ามาแล้วต้องคุ้มนะ อะไรอย่างเงี้ย ต้องคุ้มหมายความว่า 1 ถ้าหากคุณและเขาคบคุยกันไป เขาก็อยากที่จะสมหวังกับความสัมพันธ์ คือไม่อยากแห้ว ถ้าเขามาคือคุณต้องคบกับเขา เขาต้องคบกับคุณเท่านั้น คือต้องเคลียร์ ต้อง make sure ทุกอย่างต้องรอบคอบรอบด้าน ไตร่ตรองที่ดี คือ ต้อง perfect ในเวลานั้น เนาะ มันก็เลยกลายเป็นว่าเวลาที่เขาบอกว่าเขาจะมา แล้วเขาก็ล้มเลิก หรือว่ามีปัญหาต่างๆเข้ามา คือเขายังไม่พร้อมทั้งหมด เขาต้องดูอีกเยอะอีกนาน แม้ว่าในใจบางอย่างอาจจะอยากพุ่ง อยากมานะคะ คิดเยอะ คิดถึงคุณ นึกถึงคุณ เห็นอะไรต่างๆ ที่เกี่ยวกับคุณ นึกถึงตลอด ไม่ว่าจะเป็นชื่อ เป็นอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับคุณน่ะ แสดงว่า คุณไปฝังชิปเขาแล้วนะ อันเนี้ยพยายามที่จะไม่ได้อ่านขายฝันนะคะ แต่แบบไพ่มันออกมาดีนะ ตั้งแต่ใบแรกเลย ความต้องการของเขาอะนะคะ มาสรุปกันเลย เราเก็บนี่ก่อน สรุปเลยนะคะ 5 ใบนะ โอ้ 6 ใบค่ะ ขออภัย 6 ใบนะจ๊ะ 6 ใบ ไหนไม้ ไหนไม้นี่มี3ไม้อยู่ โอ้ มี3ไม้คือการสื่อสารอยู่รอบข้างนะ 8 ดาบ 9 ไม้ อันนี้คือสรุปนะ สรุปที่ไม่สรุปค่ะ ไม่จบหรอก Chariot Chariot สองไม้ สองไม้ <laughs> โอเค คิงไม้ อ่ะ แล้วทำไมเราถึงดีใจขนาดนั้น ทั้งที่มีไพ่เสีย มีไพ่อะไรใช่ไหม มันไม่ได้ดีใจแบบ 100% หรอก สรุปคือคุณยังต้องได้คุยสื่อสารกับเขา แต่ไม่ใช่ตลอดเวลา อาจจะห่างไปแบบสัปดาห์หนึ่งได้คุยกัน 2 สัปดาห์ได้คุยกัน หรือว่านานๆคุยกันที เพราะเวลาไม่ตรงกัน คุณและเขาอยู่คนละซีกโลก อยู่คนละประเทศนะคะ มีความต่าง เขาก็อยากมาแหละ ไม่ใช่ไม่อยากมา เพียงแต่ว่าต้องดูอีกก่อน ขอเวลาอีกนิดนึง ดูสิ ว่าถ้าหากเขาไม่คุยกับคุณ คุณจะเป็นยังไง ดูสิ ถ้าหากสมมติว่าเป็นแบบนี้แบบนี้ คุณจะรับมือได้ไหม เหมือนเขาต้องเทสคุณหลายอย่างมากเลย คิดว่า ไม่ใช่คิดว่าสิ คุณน่าจะเจอการลองใจจากเขาบ่อย ไม่รู้ว่าเรื่องอะไร รู้แต่ว่ามีของ8ดาบ มีของ9ไม้นะคะ คิดเอาเองแล้วกัน ว่าเขาเคยไหม ถ้าหากคุณรู้และรับรู้ได้ตามนั้นเลยนะคะ ก็ยังจะมีการเทสกันอยู่นะ การทดสอบจิตใจของคุณว่าคุณเข้มแข็งแค่ไหน ว่าคุณเนี่ยรับมือได้ไหม ถ้าหากเจอสถานการณ์แบบนี้คุณจะเป็นยังไงนะคะ มีโอกาสเป็นแบบนั้น คนนี้ ยังไม่ได้พร้อม 100% ที่จะมี commitment หรือว่า settle down นะ แต่ก็ยังคุยกับคุณไปอยู่ คุยกับคนแดนไกลนี่แหละ กับคุณนี่แหละ แล้วเขาก็รู้ว่าคุณรอ <laughs> คุณรอให้เขาไปหา เขาก็อยากมานะคะ แต่เขาต้อง test คุณน่ะ ก็เหมือนที่ว่าไปเราจะไม่เปิดเพิ่มแล้วนะ เพราะเขาอยาก make sure ให้มาก ถ้า make sure แบบ100 ล้านเปอร์เซ็นต์แบบทะลุปลอดอะคือโอเคมาแล้วต้องสมหวังกันทั้งสองคน ทั้งคุณและเขาคือ complete นะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดังนั้นใช้เวลาค่ะ แค่นั้นค่ะ ไม่มีอะไรเยอะ คือเราไม่มีอะไรที่จะพูดเยอะ เดี๋ยวมันจะใช้คำประดิษฐ์คำมากเกินไปแล้วคนฟังจะแบบโอ๊ยพูดกลับไปกลับมา เราก็จะลืมเองนะคะ ก็เลยต้องเป็นคนที่ต้องพยายามที่จะให้กระชับ จะได้ไม่ลืมด้วยตัวเองนี่แหละนะคะ คนฟังจะได้แบบเข้าใจง่ายด้วย คือไม่อยากให้คลิปยาวค่ะเนี่ยจะ15 นาทีละอะแต่บางคลิปเนี่ยคือมันยืดไปได้นะ เพราะว่ามันเจอหลากหลายคำตอบ แต่ถ้ามันเคลียร์เราก็จะไม่ให้มันยืดนะคะ พยายาม อ่ะ ขอดูไพ่นางฟ้า5ใบ ว้าวว้าวว้าวนางฟ้า5ใบนะคะ แป๊บหนึ่งนะ ขอสับไพ่อีกนะคะ เพราะว่ายังมีอะไรที่เราแบบเห็นแลบๆๆๆอยู่ ฝนตกค่ะ ตอนนี้ ได้ยินไหม You deserve love make sure เลยว่าเขาต้องการนะคะ ถ้าตามอันนี้นะ give your relationship a chance นะ มีโอกาสได้ติดต่อกันเพราะว่าดึงดูดกันอยู่ โอ้ มาแน่นอน This could be the one คุณและเขา เอาง่ายๆ สั้นๆ คุณเหมาะสมที่จะได้รับความรักเสมอ ทั้งคุณและเขาเลยทั้งสองฝ่ายเลย เหมาะมาก คุณจะได้รับคำขอโทษ หรือเขาจะได้รับโอกาสจากคุณได้ด้วยนะคะ คุณก็ยังให้โอกาสเขายังได้มีการติดต่อสื่อสารกันปกติ และยังมีความ happy ในระหว่างเวลาการคุยกัน แต่ถ้าไม่ได้คุยก็ไม่ happy นะคะ คุณและเขายังมีเคมีนั่นแหละ มันก็เลยแบบไปจากกันไม่ได้ เป็นคนเก่าๆวนไปวนมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเข้าๆออกๆในชีวิต หรือว่าจะวน loop กันก็ได้นะคะ เป็น roller coaster ก็ได้ หรือว่าก็วนอยู่อย่างนี้แหละ ไม่เป็นไรค่ะคุยคนนี้แหละ อะไรประมาณนี้นะคะ เพราะอะไร This could be the one ค่ะ คุณและเขาไม่แยกออกจากกัน คนนี้แหละ เป็นคู่ เป็นเนื้อคู่อะไรอย่างเงี้ย ได้เลยค่ะ ที่ตามหน้าไพ่นะ เราก็อยากให้มันเป็นแบบนั้น อยากให้สมหวัง อยากให้แบบว่าได้ฟังแล้วได้สมหวังจริงๆ อ่ะ การอ่านไพ่ของเรา เรามีจุดประสงค์อยู่ 2-3 อย่าง 3 อย่างละกัน 1 บันเทิง guideline อาจจะเกิดขึ้นจริงหรือว่าไม่เกิดขึ้นจริง ฟังแล้วรู้สึกมีความบันเทิง แล้วก็ฟังแล้วรู้สึกว่าสะท้อนถึงความเป็นจริงได้ด้วย ไม่ได้แบบมาขายฝัน หรือว่าไม่ได้แบบว่าฟังแล้วแบบโอ้ happy แต่ว่าชีวิตจริงไม่ happy มันย้อนแย้งนะคะ เราต้องอยู่กับความเป็นจริง แล้วต้องอยู่กับสิ่งที่มันทำให้ชีวิตเราดีขึ้น เลือกเสพได้ เราไม่ได้ว่าช่องนี้ไม่ได้ว่าเลยนะคะ จะเสพอะไรก็ได้แล้วแต่เลย อยู่ที่เราพึงพอใจ แต่ต้องเสพแล้วก็คือมันเป็นเรื่องที่เป็นอาหารสมองนะ กับ2 การทำของเราก็คือว่าถ้าหากเราทำไปแล้ว มันมีผลตรงที่ว่าทำให้คุณเลิกดูไพ่ เราก็ยินดี เพราะอะไร มันทำให้เรากลับมาอยู่กับตัวเอง ไม่ได้ต้องหาคำตอบใดๆทั้งสิ้น ไม่ต้องมาเสียเวลาดูไพ่ คือเราจะไม่ได้มาดึงว่าคุณต้องมาดูกับฉันนี่นะ แต่มันเป็นการที่หนึ่งเราปลง เราไม่ได้แบบว่าต้องมาเสพมัน เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยู่กับตัวเอง เราไม่ต้องมาหาคำตอบกับมันแล้ว เราเข้าใจจริงๆกับชีวิต นี่คือสิ่งที่ดีนะคะ เป็นสิ่งที่ดีมาก กับ3เมื่อกี้เราคิดออกนะ กับ3ก็คือว่า คือจริงๆก็สามารถเปิดไพ่ส่วนตัวได้นะคะ เปิดไพ่ส่วนตัวได้ แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้ดูนะคะ ไม่ใช่ว่าเราจะแบบว่าดูให้ทุกคนด้วยนะ เราเลือกด้วยนะคะ แล้วก็เขาก็เลือกเราเหมือนกันนะคะ มันก็ไม่มีอะไรผิดถูก มันไม่มีอะไรที่จะมาปิดกั้น แต่ว่าเราแค่เลือก เพราะว่าอะไรรู้ไหม มันจะมีแบบความรู้สึกบางอย่างแปลกๆอะ ว่ายังไงมันบอกไม่ถูกก็คือบางคนแบบ แอดมาทักแต่ แบบแปลกๆก็มีมัน เอ๊ะมันยังไง แล้วก็จะแบบ บอกไม่ถูกเหมือนกันค่ะ แค่นั้นแหละ ก็ ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้เลยเนาะ อีกอย่างหนึ่งอะนี่แหละที่น่าจะเริ่มคิดได้ก็คือว่า พอเสพไปแล้วนะ เป็นคติเตือนใจบางอย่างที่เราพูดไปนะคะ คือ เราไม่ใช่โค้ช เราแค่รู้จากทางตรงและทางอ้อม จากผู้คนหลากหลายรูปแบบ นะคะ ทางตรงและทางอ้อม ไม่ใช่ว่ามาสอนแบบนี้เธอยังเป็นเด็กนั่นนี่ ใช่ อายุยังไม่ถึง 30 แต่ว่าบางอย่างที่เรารู้เราก็จะพูดเป็นวิทยาทาน แต่ถ้าไหนไม่รู้เราก็จะไม่พูด ไม่ได้มาโอ้อวดอะไรด้วยนะคะ แต่ถ้าไหนเราแบบว่าเรารู้สึกว่ามันไม่โอเค ก็สามารถ support กันได้ แต่ไม่ใช่แบบเหยียดเสียดอะไรกันเนี่ยนะคะ คือเราต้องอยู่ในความที่ให้เกียรติซึ่งกันและกันแม้ว่าเราจะไม่รู้จักกัน ก็ตาม นะคะ การคอมเมนต์กันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ถึงเราจะไม่ได้แบบมาเห็นหน้า account ที่แท้จริง แต่ยังไงก็คือจิตใจหนึ่งที่พิมพ์มานะคะ อะไรประมาณนี้เนาะ เราอยากให้เป็นอะไรที่มัน อ่านแล้วเห็นแล้วจรรโลงใจ ทั้งผู้ฟังผู้อ่านผู้อะไรมาเห็นด้วยเนาะ แต่เราก็กดไลค์ปกติแหละ ไม่ต้องซีเรียสนะคะ <laughs> แค่แบบอยากให้มันเป็นสังคมที่ safe zone ที่ดี นะคะ ไม่ว่าอะไรให้แก่กันอะไรเงี้ยเนาะ อันนี้ก็เหมือนแบบเป็นการเล่าให้สู่กันฟังนะคะ ไม่ได้มีเจตนาอะไรกับใครใดๆทั้งสิ้นเนาะ เพราะว่าหลายคนเนี่ย คนที่เข้ามาดูก็จะเคยเห็นหน้าตาเราใช่ไหม ได้ยินเสียงแต่เราไม่เคยเห็นใครเลยนะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย